ในปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพอมันจบปีไปแล้วอ่ะหลายๆคนที่มีมีเป้าหมายว่าจะต้องสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยให้ได้เท่านั้นเท่านี้ถึงเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วมันไปไม่ถึง แล้วรู้สึกว่าท้อใจ เออพอท้อใจปุ๊บพอมาเปิดปีใหม่มาผมเชื่อเลยว่า มีหลายๆคนที่อาจจะแบบล้มเลิกไปแล้วเส้นทางนี้นะครับแล้วก็แบบไม่อยากที่จะไปต่อในเส้นทางของเทรดเดอร์แล้วจนลืมไปว่า
ใช่อืม
ภาพแรกอะเป้าหมายแรกที่เรา พาตัวเองเข้ามาในวงการของอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเพื่อที่เราต้องการอะไร เออลองตอบตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับว่าเรามาเป็นเทรดเดอร์เพราะอะไร
อืม
อืม
อืมนะครับหลายๆคนอาจจะแบบว่าเป็นเทรดเดอร์เพราะว่าเห็นว่าอาชีพเนี้ยมันทำให้เราได้อิสระหรือว่าได้เงินหรือว่าได้อะไรต่างๆที่เป็นข้อดีอะครับ แต่พอมาเจอ process อะเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบ process อะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วเราต้องถามใจตัวเองอีกทีนึงว่าเรามาเป็นเทรดเดอร์เพราะว่าอะไรเพราะผมเชื่อเลยว่าถ้าเราตอบตัวเองตรงนี้ไม่ชัดอะ พอเราเดินไปข้างหน้าเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักแล้วก็รู้สึกว่าอยากเลิกท้อใจและอยากจะออกจากตรงนี้แล้ว นะครับจน พอมันปีใหม่เนาะ
อืม
พอพอพอปีใหม่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออ
เราอยากจะตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต
เราอยากจะ <laughs> เราอยากจะตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต
เราก็เลยตัดกัน
ตัดการเทรดออกไปซะเลยนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้นะ
เออปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรดไม่ได้เลยก็เลยอ่ากินเงินกูไปซะก็อ่ากูตัดออกเลย
กินเงินกูไปซะชอบชอบ
เอออะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยอธิษฐานอธิษฐาน
เออ จริงนะหลาย ๆ คนยอมแพ้ไปแล้วอ่ะ
ใช่
เออ
ก็เลยพอปีใหม่ก็เลยอ่ะไปขอพรซะอธิษฐานบอกว่าขอให้สิ่งดีๆออกไปจากชีวิตเพียง
อืม อืม เฮ้ยแล้วทำไมสิ่งนี้ดิ
สิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่เออสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเพียงปั๊บ
หันมาแฟนหาย
อ้าว ไม่ตัวเองหาย ตัวเองหายไปเลย เพราะว่าตัดเอาขอให้สิ่งไม่ดีออกไปก็เรียบร้อยเลย
เออ
ไปอยู่ในโลกว่างเปล่า
ไปเล่นเวนั้นซะแหละ
ใช่ลืมตามาเอ๊ะทำไมทุกคนไม่อยู่วะอ๋อกูโดนตัดออกมา
เออ อืม
ทุกคนยังอยู่เหมือนเดิม
ไปอยู่ multiverse
ใช่
อืม
บ้าบอ
ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็คือกลายเป็นว่าเออท้ออะล้มเลิกไป
อืม
แบบอะไรประมาณเนี้ย
เคยได้ยินมาพิมเคยได้ยินมาว่าแบบ
อืม
ในตลาดเนี้ยจะมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แบบยอมแพ้
อืม
มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เทรดสำเร็จ ใครเคยรู้เรื่องนี้บ้าง ทุกคนน่าจะเคยได้ยินแหละเออ
อืม
จะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะที่เทรดได้
ใช่
และจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รวยจริงๆจากการเทรด
อืม
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเออพออยู่
ซึ่งจริงๆจริงๆแล้ว
ได้
Bravo อยากจะที่จะ break through ตัวเลขนั้นมากๆเลยนะอยากจะให้แบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะมันไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออ แล้วอีกตัวเลขหนึ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือเขาบอกว่าเกินครึ่งอะ
เออ
เลิกเทรดไปเลยหลังจากหกเดือนแรกที่เทรดไม่สำเร็จ
อืม อืม
อืม ถูกต้อง
ใครอยู่เกินหกเดือนแล้วนะคะ ยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับผม
ใช่สุดยอดนะคะ
คุณได้ก้าวผ่าน
เออ
เอ่อ average หรือค่าเฉลี่ยตรงนั้นออกมาแล้ว
อ่า
อืม
เลยค่าเฉลี่ยมาแล้วนะคะ
แล้วคุณจะเป็นคนที่สร้างค่าเฉลี่ยให้มันกว้างขึ้นก็คือส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่หกเดือนแล้วจะเป็น
อืม
เจ็ดแปด เดือน นั่นก็คือพวกเรานั่นเอง
<laughs> ไม่สิ พวกเราจะเป็นกลุ่มคน
อ๋อ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ร่ำรวยจากการ
อ๋อ
อ่
เทรดค่ะ
พูดถึง
า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับวันก่อนมีโอกาสได้ไปถามนักเรียนมา
ทำไม
บอกว่าระหว่าง
อ่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ ที่ไม่สำเร็จเนี่ย
อ่า
คุณจะเลือกแบบไหนครับ
อ่า
โอ้โห ตอบมาฉะฉานผมนี่น้ำตาแทบไหล
ก็ต้องตอบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ
ตอบ เก้าสิบเก้า ครับเพราะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทำไม
มันเหงา คนมันน้อยไปหน่อย
แทม
เป็นธาตุลมซะแหละ
ใช่
อยากอยู่กับเพื่อน
คนเยอะไม่เหงา
เหมือนอันนี้ไง ที่แบบ ฉันไม่อยากทำดีหรอก
อ่า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตายไปขึ้นสวรรค์ไม่เจอเพื่อน
เพราะว่าเพื่อน
เพื่อนก็ชั่วหมด
ใช่ เขาบอกว่าอยู่กับ เก้าสิบเก้า ไม่รวยหรอก แต่ไม่เหงานี่
เออ
เป็นคนขี้เหงาอะเราอะ
ไปติดโซเชียล ไป
<laughs>
นะ
ติดโซเชียลเฉย
เอออ่ะเรากลับมาขยี้ดีกว่าว่า
อ่า
เออ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะซึ่งเชื่อไหมว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นเป็นที่แบบ
อืม
อืม
เข้ามาเจอการเทรดเทรดเสียแล้วหายไปอ่ะ
อืม
อืม
มันก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อ
อุ้ย
นึกอือกใช่ปะ
ม แสดงว่าคนที่ไปยังไปต่อนี่ไม่ใช่มนุษย์ละ
ใช่
ไม่ใช่มนุษย์
เป็นเอเลี่ยน
ไอ้พวกอมนุษย์
เออ
เอ็งเกินหกเดือนแล้วอมนุษย์
เออ
เออ
ไม่ใช่คืออย่างนี้ค่ะทุกสิ่งที่เราทำในชีวิตในชีวิตเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องการเทรดนะ
อืม
อืม
เราทำและตัดสินใจเพื่อที่จะหลีกหนีความเจ็บปวด
อุ้ย
โอ้ ใช่เลย อืมอืม
หรือว่า avoid pain
อ่า
อืม
นึกออกใช่ไหม
ใช่
ซึ่งคนที่เข้ามาอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วเขาออกไป
อืม
อืม
เพราะว่าการเทรดอะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด
อืม อืม
เวลาเขาโดน
อืม
เอส แอล หรือเวลาเขาเสีย
จริง
อืม
ฉะนั้นการที่เขาเลิกเทรดเขาก็แค่ทำหน้าที่มนุษย์คนหนึ่ง
อืม
อ่า
ในการหลีกหนีความเจ็บปวดของตัวเอง
อ่าอ่า
อืม ก็คือ avoid pain
ถูกต้อง
อ่า
แล้วทีนี้มันจะมีคนที่รอดหกเดือนมา
อ่า
อ่า
ใช่ปะคนที่รอดหกเดือนมาเนี่ยเกินหกเดือนครับแต่ยังไปไม่รอด
อ่า
อ่า
เหตุผลที่ยังไปไม่รอดเนี่ยมันจะมีบางเหตุการณ์อย่างเช่นไอ้ที่เรายกตัวอย่างไปแล้วว่าพอร์ตเล็กเกินไปเราอนุ
อ่า
อืม
ญาตให้มันเสียได้
อืม
อืม
กับอีกเหตุการณ์หนึ่งคือเราทนลากได้ทนแดงทนได้
อืมอืม
แต่เวลามันบวกอะพอเขียวอะเราทนไม่ได้รีบปิดตกใจ
อืม
อืม
พอร์ตเขียวตกใจ
อืม
แต่พอร์ตแดงอะปล่อยให้มันลากได้
เออ
เหตุผลก็เหตุผลเดียวกันค่ะเราทำไปเพื่อหลีกหนีความเจ็บปวด
อืม
อืม
เราไม่อยากโดน เอส แอล เราไม่อยากจะยอมรับว่าเราแพ้เว้ยไมเนี่ย
อุ้
อืม
เราก็เลยปล่อยให้มันลาก
ย
อืม อืมอืม
เพราะเดี๋ยวสักวันมันก็คงกลับเข้ามาเท่าทุนแหละ
อ่า
โอ้โห
แพ้ไม่เป็นใช่เลยคำ
นึกออกใช่ปะ
อ่าอ่า
นี้
มันก็คือการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดอีกแบบหนึ่ง
เรา อ่า
อืม
เราไม่ยอมแพ้
อืม ใช่
เหมือนจะดีนะ
ใช่
แต่ไม่ดี
จริงแล้วก็มีพี่รักชาติเหมือนกันที่ที่เขาอะเข้ามา Prime Investing แล้วเขาก็
<laughs> อ่า
อืม
ถามอีกเรื่องหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาโดน เอส แอล อะเขาไม่เจ็บเท่าราคาใกล้จะ ที พี แต่ไม่ ที พี
อุ้
อื ม
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความเจ็บปวดในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เพราะว่า พอมันจะ ที พี แล้วมันไม่ ที พี อ่ะแล้วมันกลับมาชนกันทุนหรือใครที่ไม่ได้ชนกันทุนมันกลับไป เอส แอล เลยอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือเจ็บหนักเลยเพราะ
อืม
อืม
ว่าเราอ่ะ set standard ใหม่ของพอร์ตเราไปแล้วเว้ยว่าว่าไม้เนี้ยเราจะได้กำไร
อืม
แล้วพอมันไม่ได้อ่ะเรากลับกลายเป็นรู้สึกสูญเสียทันที
อืม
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 ทั้งๆที่มันกลับมาเท่าทุนนะ
อืม
อืม
แต่เราอ่ะรู้สึกว่าเราสูญเสียกำไรนั้นใช่ไหม
เข้าใจเลย
อืม
แล้วพอเรารู้สึกสูญเสียกำไรนั้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเขียวแล้วเราไม่กล้าถือ
ครับ อืมอืม
เพราะเรากลัวว่าพอมันเขียวไปมากกว่านี้แล้วมันเขียวน้อยกว่านี้เท่าไหร่อ่ะเราจะรู้สึกเจ็บปวดทันที
อืม
อุ้
get
มันก็เลยเป็นที่มาของการที่คนเขากล้าถือตอนที่โดนลากที่มันแดงเพราะไม่อยากยอมรับความเจ็บปวด
ย
อืม
และไม่กล้าถือตอนที่มันเขียวเพราะกลัวมันจะเจ็บปวดถ้ามันถ้ามันได้น้อยลงอ่ะ
อืมถ้ากำไรมันหายไป
อ่า
ใช่
อืม
เข้ากับสุภาษิตไทยที่ว่า
ที่ว่า
เข้าหรือเปล่าไม่รู้ ลองฟังดูก่อน
อ่ะ
อืม
เสียน้อย อะไรวะ เสียน้อย
เสีย
เสียยาก เสียมาก เสียง่าย
อืม
เข้าไหมอ่ะได้
ไม่
ง่ายอยู่
ละนิด
แน่ใจ
เสีย
ได้แหละประมาณนิดนึง
อ้าวที่มมจะหมายถึงก็คือก็คือว่าเฮ้ย
เราตัดสินใจทุกอย่างเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด
เราตัดสิน
อุ้
ใช่
อืม
ย
นะครับแล้วก็เออมันมันมันก็เป็นเรื่องจริงเลยตรงที่แบบเฮ้ยเราแพ้ไม่เป็นอ่ะเราไม่ยอมเพราะว่าเราไม่อยากที่จะเจ็บปวดกับตรงนั้นเรา
จริง
อืม
อืม
เลยยอมลากได้แต่พอมันบวกไปแล้วเนี่ยแล้วพอเห็นว่ากำไรในพอร์ตโอ้โหโตไปหลายเปอร์เซ็นต์มากเลยแต่ว่าพอมันลดลงมาเนี่ย
อืม
เราดันไปนับความเจ็บปวดตรงนั้นน่ะ
อืม
ทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้มันมาเลยนะ
อืม
เออ
อืม
ทั้งทั้งที่มันยังไม่ได้ถูกปิดออเดอร์แล้วเอาตังกำไรเนี่ยเข้าพอร์ตเลยแต่เราดันไปคิดว่าตรงนั้นน่ะมันคือใช่แล้ว
อืม อืม
get ป่ะแล้วเราก็ไปเจ็บปวดกับตรงนั้นทั้งทั้งที่ถ้าคุณเก็บกำไรอ่ะเนี่ยไอ้ส่วนกำไรที่มันได้มา
อืม
มันอาจจะมากกว่าที่คุณแบบตั้ง ที พี ที่คิดเอาไว้ก็ได้ get ป่ะ
ใช่
อืม
เออสมมติว่าคุณตั้งหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งได้ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแต่ตอนนี้กำไรมันลากไปแบบสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วมันลดลงมาเหลือเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
อืม
แล้วคุณเก็บอ่ะ
อืม
บ้ามันมากกว่าห้าเปอร์เซ็นต์อีกนะ
ใช่
แต่เรารู้สึกเสีย
เออ เพราะว่าไอ้ตอนแรกมันไปยี่สิบไงเ
เออ เออ
เออใช่
ออ มีใครแบบนั้นบ้างเออ
<coughs> กูยอมโดนเอสแอลแทนที่จะได้กำไรน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออเพื่ออะไรวะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ มันคือเป็นธรรมชาติ
<laughs> เออ
อืม
ของมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออ แล้วก็อันเนี้ยมันทำให้พิมพ์นึกถึงอันหนึ่งไม่แน่ใจว่าใครพูดโค้ชพัดมั้ง
ใช่ อ่าฮะ
เขาจะเคยพูดไว้ประมาณว่าการเทรดเนี่ยสำคัญที่สุดคือการรักษาเงินทุน
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่ายังรักษาทุนไม่ได้อะอย่าเพิ่งไปหวังทำกำไร
ครับ
อืม
เพราะบางคนแบบไม่ยอมรักษาทุนเลยอย่างเงี้ย ยอม เอสแอล
อืม
ได้แต่ว่า ไม่ไม่เก็บกำไร
อืม
อืม
แบบไม่ยอมกันทุนหรืออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้ว
อืม
เออคือมันทำให้แบบพอร์ตเราไม่โต
ก็ อืมแล้วก็
อืม
อืม
จริงๆอ่ะมันเป็น mindset อีกมุมมองหนึ่งมากกว่าว่าตรงที่แบบเหมือนที่มุ้ยบอกว่า
อืม
คนอ่ะส่วนใหญ่จะไปมองความเจ็บปวด
ใช่
และโฟกัสที่ความเจ็บปวดแล้ว
เพราะว่าความเจ็บปวดอ่ะ
อ่าฮะ
มันน้ำหนักมากกว่าความสุข
อุ๊ย
โอ้ย
จริงโอ้ยทำไมพูดอะไรออกไปแล้วมันแบบ
มัน มันมี
เป็นคนที่ไม่ต้องถือมีดก็แทงคนอื่นได้นะคะ
เฮ้ย มันมีเสียง
จริงๆ
วันนี้ใครโดนแทงบ้างคะ
มันมีเสียงนักคอม มันมีเสียงนักคอมที่พูดว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มีไหมไม่มีนะ
เนี่ยเหมือนวันนี้จะมีคนโดนแทงหลายคนนะคะ
จริงๆเพราะคือ
เออ
เออ
เนี่ยแหละมันก็คือประโยชน์จากการที่มิกไปอ่านมาคือมิกอะไป
เออ
อ่า
อ่านไปอ่านงานวิจัยพวกเกี่ยวกับจิตวิทยาของมนุษย์ด้วย
เออ
อ่า
คือเขาบอกว่าน้ำหนักของความเจ็บปวดอะมันหนักกว่าความสุข
อืม
ครับ
เราอะต้องมีความสุขอย่างน้อยสองเท่า
อืม
มันถึงจะ cover ความเจ็บปวดเท่าหนึ่ง
อืม
โอ้โห
ได้
ทะลุเลยครับเนี่ยโอ้
กำลังคิดอยู่ครับ เมื่อก่อนก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นี่กำลังนึกถึงในอดีตนะ
อืม
แต่พอตั้งแต่แบบได้มารู้จักกับพี่เต้ยแล้วมามาอยู่ Bravo อ่ะ
อืม
อืม
พี่เต้ยจะสอนให้แบบมองในมุมบวก จนบางทีอ่ะ จนเราตอนเนี้ยเราลืมความเจ็บปวดตอนนั้นไปแล้วเพราะว่า
อืม
เอ่อ อย่างที่มุงมิงบอกเมื่อกี้ว่า เฮ้ย ขนาดคุณบวกอ่ะ แล้วเปอร์เซ็นต์กำไรที่มันหายไปก่อนคุณจะเก็บอ่ะ
อืม
คุณดันไปโฟกัสตรงนั้นเป็นสิ่งที่คุณขาดอ่ะ มันเลยมีคำประโยคที่ว่า
ว่า
ถ้า ถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่เราขาด เราจะพลาดในสิ่งที่เรามี
เ
นั่นแน่
นี่อ่ะ
ออ
กูก็คมเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
ใช่ เพราะเมื่อกี้กำไรหายไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์อะแต่เรา
เออ
เออ
รู้สึกเจ็บปวดแทนที่เราจะรู้สึกมีความสุขกับกำไร
ดีใจ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มา
เออ ถูกไหม
เห็นไหมทุกคนลองดูนะว่าไอความเจ็บปวดในหัวใจเราอะ
อืม
น้ำหนักมันเยอะกว่าความสุข
จริง
ซึ่งมินิมัมเลยนะ อย่างน้อยอะคุณต้องมีความสุขอย่างน้อยประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ถึงจะ cover ความเจ็บปวดหนึ่งเท่านั้นได้
ว
เออ
ี
ฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าเทียบกับการเทรดนะ
อืม
อืม
ถ้าพี่ เอส แอล หนึ่งไม้อะพี่ต้อง ที พี อาร์ อาร์ สอง หรือว่า ที พี สอง ไม้พี่ถึงจะกลับมา stable
ถึงจะ cover
อืม
ถึงจะรู้สึกศูนย์
อืม
แต่ถ้าพี่
อ่า
เอส แอล ไปหนึ่งไม้ แล้วพี่ ที พี หนึ่งไม้
อืม
ทั้งๆที่พอร์ตกลับมาเท่าเดิมนะ เรายังติดกับความรู้สึกสูญเสียอยู่เลย
อ่า จริง
เออ
อืม
ใช่ เหมือนยังรู้สึกขาด
ใช่
ใช่
อยู่ เพราะว่ายังไม่ได้กำไรไง
จริง ทั้งๆที่มันก็เท่าเดิมตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเทรด
อ่า อ่า หรือว่าเทรดมาแล้วกำไรแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่โดนเอส
เออ
แอล ไปไม้มึงไม้หนึ่งไม้มึง
ไม่
ขออภัย
คล้ายๆไม้เมืองนะ
<laughs> โดน เอส แอล ไปไม้หนึ่งโอ้เจ็บปวดมาก
อืม
แล้วไม่หยุดด้วยต้องเทรดต่อ
อ่า
อืม
แล้วไปด้วยความรู้สึกเจ็บปวดอะ
แต่แต่ แต่โตมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แทนที่จะได้กำไร
แล้วนะเออ
แทนที่จะหยุดหรือว่าเออโอเคแล้ว
เออ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ แทนที่จะพอใจไม่เทรดต่อ
ใช่
แล้วเทรดต่อด้วยอารมณ์ที่มันแบบเจ็บปวดอะ
อ่า
อืม
ผลลัพธ์มันก็ออกมาไม่ดี เผลอๆวันนั้นแบบจากที่จะกำไรยี่สิบ
เอ้ากำไรหายอืม
กำไรหายไปหรืออาจจะติดลบด้วยวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อื
จริง
เพราะฉะนั้น
ม อันนี้พูด
เรื่องนี้สำคัญ
พูดมาเหมือนเทรดอยู่ห้องเดียวกัน นะฮะ
<laughs> ไม่ก็คือ
ผมว่าเดี๋ยวต้องมี เดี๋ยวต้องมีนักเรียนที่มาอย่างเงี้ยแน่ๆ จริง
<laughs> ไม่คือที่เราอ่ะสามารถพูดได้อ่ะแล้วพอมิกพูดไปแล้วมันจึกทุกคนอ่ะเพราะว่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์แล้ว
อืม อืม
อืม
ทุกคนคือมนุษย์
ใช่
นึกออกใช่ปะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจและโอบกอดความเป็นมนุษย์ของตัวเอง
อืม
อ่า
อืม
เออเรารู้นะว่าเราอ่ะรู้สึกเจ็บปวดเรารู้นะว่าทุกอย่างที่เราทำอ่ะเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้น
อืม อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามัน เราปล่อยตามความรู้สึกเกินไปโดยเฉพาะกับการเทรดอะค่ะ
อืม
แล้วผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีอะเราก็แค่ทำความเข้าใจมันแล้ว ขอบคุณนะที่มาบอกว่าเออ นี่ฉันยังเป็นมนุษย์อยู่
นี
ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์
เอ่อ
โอ้โหนี่เป็น
แต่ว่าฉันจะทำแบบนี้
อืม ถูกต้อง
อืม
แทนที่จะทำตามตามจิตใต้สำนึกของความเป็นมนุษย์อะไรก็ตามแต่
ใช่ อันนี้
เราเลือกได้
อันนี้เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งเลยนะ
ใช่ อืม
อืม
ที่เราที่เป็นเทรดเดอร์อะ
อันนี้เหนือมนุษย์
เออคนที่เหนือมนุษย์แล้วถึงจะได้ใช้
<laughs>
คือเข้าใจและ
เครื่องมือนี้
ใช่ใช่
เปลี่ยนความรู้สึกได้
ต้องเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าในมุมมองที่สำหรับคนที่ล้มเหลวอะที่เลิกไปอะเพราะว่าพอเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วตบตีตัวเองแล้วก็แบบโมโหโวยวายแล้วก็โทษนู่น
อืม อืม
โทษบ่นอ้างมาครบ
โทษนี่โทษบ่นอ้างแล้วก็ตบตีครับ
อืมอืม
อืม
สุดท้ายมันจะแบบจมลงไปเรื่อยๆสุดท้ายเลิก
ใช่
อืม
ประมาณนั้นแต่ที่มุกมิกบอกมันคือเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งเลยที่
อืม
มันเอาไว้ในการจัดการความเข้าใจแล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเอง
ใช
แล้วสุดท้า
อืม
่
ยอ่ะพอคุณสามารถที่จะโอบกอดแล้วก็ขอบคุณ
อืม
ความผิดพลาดหรือว่าความเจ็บปวดตรงนี้ได้อะแล้วคุณจะเจอสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากมัน
อืม
อืม
มันเหมือนกับว่า
นั่นก็คือ
mini heart มั้ง อะไรอ่ะ มันมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอ
อืม
เมล็ดพันธุ์สักเมล็ดหนึ่งที่มันเป็นแบบคุณเห็นว่ามันทำอะไรทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยแล้วคุณก็โยนมันทิ้งไป
อืม
อ่า
ด้วยด้วยด้วยความไม่เข้าใจมันอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณทำความเข้าใจกับมันแล้วคุณค่อยๆกระเทาะมันออกคุณจะเจอเมล็ดพันธุ์ที่มันดีอ่ะอยู่ข้างในเว้ย
อืม อืม เฮ้
อืม
แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้แล้วพอคุณเอามันไปปลูกอ่ะคุณก็จะเติบโตจากการที่คุณได้เรียนได้เรียนรู้จากมัน
ย อืม อืม
อืม
เก็ตป่ะแล้วทุกๆวันที่เราทำแบบเนี้ย
อืม
เราสามารถทำในทุกๆวันได้นะเวลาที่คุณแบบเทรดอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณได้เจอเรื่องนี้ คุณก็แค่เออขอบคุณนะ
อืม
ที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ขอบคุณที่มันทำให้เรารู้ว่ามาเพื่ออะไร
อืม อืม
อืม
เออแล้วเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้
เออ
อืม
นี่เลยเครื่องมือนี้
แล้วอีกหนึ่ง <coughs> หนึ่งสิ่งของความเป็นมนุษย์ที่ถ้าใครมาถามมิกว่าพี่เป็นแบบเนี้ยพี่ต้องทำไง
อืม
อ๋อพี่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์
อืม
อืม
คือ ทำไมเราถึงจำเรื่องที่แย่ๆได้ดีกว่าเรื่องที่มันดีๆ
อืม
อืม
เพราะว่าด้วยวิวัฒนาการของมนุษย์แล้วอะ
อืม
เราถูกสร้างมาให้จำสิ่งที่มันอันตราย
อืม
อืม
และสิ่งที่มันแย่เอาไว้
อืม
อย่างเช่น ในยุคก่อน ถ้ามนุษย์ถ้าถ้ารุ่นดึกดำบรรพ์ของเรา
ค่ะ
อืม
เขาจำไม่ได้ว่าเสืออันตราย
อืม
อ่า
อ่ะ
เขาจำเรื่องที่มันแย่ๆไม่ได้ว่า
เออ
อืม
ผลไม้อันเนี้ยมีพิษ
อ่า
อืม
เราก็อาจจะไม่ได้เกิดมานะตอนนี้ก็ได้
ถูกต้องสูญพันธุ์ไปแล้ว
อืม
ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ด้วยวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอะค่ะ
อืม
ถูกสร้างมาให้จำไว้นะ จำไว้ให้ดีเลยว่าอันเนี้ยมันไม่ดี
อืม อืม
อันเนี้ยกินไม่ได้
อืม
อืม
อันเนี้ยเป็นอันตราย
อืม
เช่นเดียวกันค่ะ พอเราเทรดอะเราเจอ เอส แอล อะเรามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่อันตราย
ฝังใจโคตรๆ
ฝังใจ
อืม
อืม
แผนที่มันแพ้อะโอ้โหจำได้ขึ้นใจ
อืม ใช่
อืม
มันก็เกิดมาจากวิวัฒนาการของเราเอง
อ่าเขา
อืม
นึกออกใช่ปะ
เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นผลกระทบหรือว่าสิ่งที่หลงเหลือมาจากการที่เราวิ่วัฒนาการเหมือนฟันคุดนั่นแหละทุกคน
ใช ใช่
อะไรนะ
เหมือนฟันคุด
เหมือนฟันคุด
อ๋อนึกว่าเหมือนมังคุด
อืม
อืม ฉะนั้นมันเราไม่สามารถเลิกการเป็นมนุษย์ได้
อืม
เออ
แต่เราสามารถเข้าใจมันได้ว่า อ๋อ เพราะเราเป็นมนุษย์ไง
อืม
เออ
ใช่ไหม แล้วเราก็
<laughs> ชอบชอบคอมเมนต์นี้ว่ะ
เราเราก็แค่เลือก
เหมือน Chat จี พี ที เลย
คือยัง
จริง
เอ้านี่คุณรู้ได้
ไงอะ
มุกมุก
ไงอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มุกมิกนะอันนี้คือ เอ ไอ ที่เราสร้างมาเห็นปะเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเอไอ
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะรู้ยัง
ถามอะไรตอบได้
ใช่ ใช่เออก็จะเห็นว่าจะเป็นหน้ายิ้มอย่างนี้ตลอดนะครับเซตเอาไว้แบบนี้
เออ เออ
อืม
เออเออใช่เลยเนาะเรื่องนี้เนาะ
ใช่ก็ประมาณนั้น สุดท้ายอ่ะ ทุกปัญหาที่ทุกคนมีอ่ะ
อืม
มันเกิดมาด้วยเพราะเราเป็นมนุษย์ค่ะ
อืม
อืม
แต่การที่เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้คือเราต้องเข้าใจมันก่อน
อืม
อืม
แล้วพอเราเข้าใจมันแล้ว อ๋อ เพราะเราเป็นมนุษย์ไงใช่ไหม
อ่า
อืม
แล้วคนที่สำเร็จอ่ะ เขาฝืนความเป็นมนุษย์ยังไง เขาถึงเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้
อ่า
อื ม
เราก็เราก็ต้องฝืนบ้าง
อ่
อ่า
อืม
า
นะ
ใช่ใช่
แต่แต่จริงๆถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่คำว่าฝืนเลยมันจะเป็นแบบว่าเข้า
มันจะ flow
มันจะ โฟลว์ มันจะแบบเขาเรียกว่าเข้าใจพอคุณ
ใช่
เป็น
อืม
เข้าใจ
ธรรมชาติใหม่ของเรา
ใช
ใช่เป็น่การสร้างธรรมชาติใหม่เพราะว่ามันจะเหมือนกับเอ่อ
อืม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพวก เอ็น แอล พี อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นการที่ด้วยด้วยธรรมชาติเดิมอ่ะมันทำให้เรามีผลลัพธ์แบบนี้แ
อ่า
อืม
ต่พอคุณเปลี่ยนแล้วสร้างธรรมชาติใหม่ในตัวเองอ่ะมันเลยสร้างผลลัพธ์ใหม่แบบนี้
เออ
ใช่
เออ
นะครับฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้
ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราจะสำเร็จได้อะ
อืม
อืม
มันอยู่ที่ตัวเราเองล้วนๆอย่างเช่นหลายๆคนอาจจะบอกว่า
อืม
เฮ้ย เราอยู่ที่ประเทศไทยอะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จในการเทรดหุ้นนอกได้ยังไง
อ่า เออ
นึกออกใช่ปะ
อืม
แต่เชื่อไหมว่าทุกความสำเร็จอะมันเริ่มจากตัวเอง มัน
อืม
อืม
ไม่ได้สิ่งแวดล้อมเกี่ยวแหละ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด อย่าง
อืม
อืม
เช่น ถ้าเกิดว่ามันมีหม้อน้ำหม้อหนึ่ง
อืม
นี่
อันนี้เป็น metaphor นะ ให้
อ่า
อืม
ทุกคนคิดตาม มีหม้อน้ำเดือดอยู่หม้อหนึ่งค่ะ
อืม
โมมิกใส่ไข่ไก่ลงไป
อืม
อ่า
กับใส่มันฝรั่งลงไป
แหม่คุ้นมากเลยอันนี้
อืม ไข่ก็เลย
<laughs> มี
เออ
แข็ง
บุคคลหนึ่งชอบพูดอยู่บ่อยๆ
เออ <laughs> ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์คืออะไร
<laughs> ครับ
ไข่แข็ง
สอง ใช่ ไข่แข็งแล้วมันฝรั่งเป็นไง
อ่า เละ
นิ่มอ่าเละไปเลยใช่
ใช่ คือเนี่ย มัน มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นน้ำเดือดเหมือนกัน
อืม
เออ
แต่ด้วยความเป็นตัวมันอะ มันคือคนละอย่างกัน
เออ อืม
คือไข่เวลาเจอน้ำร้อนจากของเหลวเป็นของแข็ง
ครับ
อืม
แต่มันฝรั่งใช่ไหมคะ จากของแข็งพอเจอน้ำร้อนมันนิ่มลง
อืม
เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเดียวกัน
ฉะนั้นอะ ใช
อืม
อื่ม
ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนนะ หลายคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย ครอบครัวพี่เป็นแบบนี้ คนรอบข้างพี่เป็นแบบนี้
อืม
ไม่ได้ support เท่าไหร่ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตอนเนี้ยเราเป็นไข่
อืม
หรือเราเป็นมันฝรั่ง
<laughs> หรือเราเป็นมันฝรั่ง
เธอคือใครเธอคือ
เออ
เออ
ใคร
ใช่
เธอคือใครอะไรอย่าง
จับฉันมาทำไม
เออ
เงี้ย
เออ
เราแล้วสิ่งที่เราจะทำใน environment หรือสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่อะค่ะ
อืม
เราจะเป็นอะไรก่อน
อืม
ถูกใช่ถูกต้องเลยนะฮะถ้าอย่างนั้นมันก็คือว่าไม่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมภายนอกเลยครับมันเกี่ยวกับที่ว่า
อืม อืมเริ่มที่เราก่อน
เมล็ดพันธุ์ของเราที่เราเป็นเนี่ยเราเป็นอะไร
อืม
อืม
นะครับต่อให้เราจะไปตกอยู่ในปูนคุณเคยคุณเคยเห็นไหมเมล็ดพันธุ์ที่ไปตกอยู่บนบนทางด่วนอ่ะ
อ๋อนึกว่านึกว่าไข่ที่ตกอยู่บน
เออ <laughs>
ไม่
นึกนึกถึงนี่เลยนะกูเดตามะอะ
เออไข่ขี้เกียจ
อ๋อ
เออ
เคยเห็นไหมเวลาเวลาขับบนถนนแบบเฮ้ยนี่มันปูนซีเมนต์นะเว้ยแต่มันมีต้นไม้ขึ้นอยู่อ่ะมันก็โตได้คุณลองนึก
เออมันก็โตได้ เออ
อืม
ภาพดูว่าเอ้ยโอ้โหพวกนี้มันสู้ชีวิตขนาดไหนมันมันแบบต่อให้สภาพแวดล้อมมันไม่ได้ดีอ่ะแต่มันยังพาตัวเองอ่ะโตขึ้นมาได้อ่ะ
เออ
อืม
นะครับประมาณนั้นเลยนะฮะฉะนั้นลองเลือกดูว่าสิ่งแวดล้อมเดียวกันแต่ก็มีคนสำเร็จและคนล้มเหลวเหมือนกัน
ค่ะ
ใช
ใช่
นะครับและอย่างสุดท้ายที่ผมจะบอกเอาไว้ว่า
่
ไข่ไม่จำเป็นต้องโดนน้ำร้อนก็แข็งได้เหมือนกัน
โอเคเลยฉันไม่น่าพาทุกคนมาทางนี้เลยนะคะ
เออ <laughs> ในวันนี้เป็นไงบ้างทุกคนฮะ
อืม
กับแขกรับเชิญคนแรก
ดีมาก
ในปีนี้ของเราเป็นไง
เออ
เรียกได้ว่าเรียกว่ายิ่งกว่าชักกี้อ่ะมาถึงก็
ฮะ แทงรัวๆโอ้ดูหน่อยเนี่ยเลือดออกมาเนี่ยเต็มหลังเลยตอนเนี้ย
เออ แต่ว่าแต่ว่าทุกคนโตครับ
เต็มหลังเลย ร่างทอง
ใช่ใช่
เออกลายเป็นร่างทองไปเลยนะครับผมเรียก
ตอนนี้ร่างทองแล้ว
อืม
ได้ว่าเป็นทั้งแบบความรู้แล้วก็ mindset นะครับที่ส่งมอบให้กับทุกคนในต้นปี
อืม ค่ะ
และอย่างบอกอย่างนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เจอกันแค่ครั้งเดียวเราเจอกันทุกเดือนตลอดทั้งปีและถ้าปีนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายและตั้งเป้าไว้ชัดเจนแล้วนะครับ
อื ม ค่ะ อืม อืม
อยากให้พาตัวเองเนี่ยเกาะรถไฟขบวนนี้ไว้นะครับไปกับโค้ชมุกมิกโค้ชฟิล์มโค้ชกอล์ฟแล้วก็โค้ชอีกหลายๆท่านนะครับที่จะมาให้ความรู้ของคุณทั้งด้านการเทรด
อืม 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 แอนนาเบลก็มา
เออ หุยอันนั้นใช่หรอนะครับ
<laughs> แอนนาเบล
ทั้งทั้งด้านการเทรดแบบ Active Income และ
เออ
เออ
การเทรดแบบ Passive Income
ค่ะ
อืม
นะครับอยู่ที่ว่าคุณจริตคุณเป็นแบบไหนคุณเลือก
อืม
ใช่
ที่จะเป็นแบบไหนนะครับว่า ฉันอยากแบบทำงานน้อยๆแต่ได้แบบผลลัพธ์เยอะๆแบบคนมุกมิก
อืม
หรือฉันอยากที่จะปั้นเร็วๆนะครับแบบเทรดสั้นๆอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะได้เงินมาอย่างที่มึงบอกว่าพาตัวเองเนี่ยไปถึงเบนซ์มาก่อน
อืม อืม อืม
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ไปอยู่พวกแบบโตโยต้าเอ่อโตโยต้าฮอนด้าอยู่ยังไม่ถึงเบนซ์ไง
ไปเออ อ่า
ยังไม่ถึงเบนซ์มาร์กนะครับผม
bench bench
อ๋อเบนซ์มาร์กโอเคโทษทีนะครับแล้วคุณจะสามารถที่จะจับต้องในในส่วนของการลงทุนที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคุณได้
ใช่
นะครับฉะนั้นแล้วอยู่ที่จริตที่คุณเลือกเลยครับว่าจะเป็นแบบไหนและถ้าตอนนี้คุณยังตัดสินใจไม่ถูกยังไม่รู้จะเริ่มยังไงไปแบบไหนนะครับพาตัวเองเข้ามาอยู่ใน
อืม
สถาสถาบัน Bravo นะครับเราตอบโจทย์ให้หมดทุกอย่างเลย
จริง
นะครับชอบไลฟ์ Bravo มันไลฟ์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
อ่า
อืม
ผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บา ย